สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มเบญจภาคีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรานำ พระกรุเนื้อดินเผา นะครับมา กรุทุ่งเศรษฐีนะครับก็ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับมามาให้เพื่อนๆได้ ศึกษาและสะสมมาตามแนวทางการ สะสมพระแท้นะครับ ก็ องค์นี้เรียกว่า พระกำแพงเม็ด มะเคล็ดนะครับก็ พุทธลักษณะก็จะเหมือนเม็ดมะเคล็ดนะครับก็ก็จะเรียกตาม ความความคล้ายคลึงของ ของ ขององค์พระนะครับก็ ก็จะมีกำแพง ลีลาทุ่งเศรษฐีอีกที่เป็นคล้ายๆเม็ดขนุนก็จะเรียกว่าลีลาเม็ดขนุน แล้วก็เป็น คล้ายๆกลีบบัวนะครับก็กำแพง กลีบบัวอย่างเงี้ยครับก็จะมีเม็ดละลื่นมีอีกหลากหลายนะครับก็จะขึ้นตามกรุทุ่งเศรษฐีนะครับอายุ ก็ประมาณราวๆคราวเดียวกันนะครับก็ สำหรับพุทธคุณนะครับนะครับสำหรับพุทธคุณของพระ
ของ ของ
พิมพ์นี้นะครับก็จะ
ของพระ
ไม่ต่างกับพระซุ้มกอนะครับคือ มีกูไม่จนนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ซึ่งซึ่งเป็น เป็นพุทธคุณไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ พุทธลักษณะในการ ก็จะเป็นการนั่งปางมารวิชัยนะครับ บนฐานนะครับก็จะมีเส้น เส้น พิมพ์นะครับเส้นเส้น เขาเรียกเส้นแซมนะครับใต้ฐานครับดูที่เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวผมจะบรรยายตามภาพที่เห็นเลยนะครับก็จะ มี สีน้ำตาลนะครับที่ที่เคลือบผิวพระนะครับก็ก็ลักษณะเป็นเป็น เป็นยางไม้นะครับ ลักษณะเหมือนยางไม้นะครับที่ที่ใช้เคลือบ ผิวองค์พระ เพื่อรักษาผิวพระนะครับแล้วก็จะมี เส้นแซมตามฐานนะครับเส้นแซมตามฐานฐานนะครับซึ่งซึ่งใช้ดูเป็นจุด จุดตำหนินะครับเป็นจุดชี้จุด สำคัญนะครับของการดูพระแท้นะครับดูหลักความเป็นธรรมชาตินะครับของของเนื้อพระนะครับเนื้อพระแล้วก็พิมพ์ทรง นะครับก็ดู ก็จะมีมิตินะครับ หน้าอก หน้าใบหน้าหน้าอกลำแขนการการการ การนั่ง ขัดสมาธินะครับก็ หัวเข่าก็จะนูนขึ้นมานะครับขาก็จะนูน ดูพระจะมีดูดูมีมิติมี ความสวยงาม นะครับ องค์นี้ถือว่า เดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็ปรากฏลายนิ้วมือนะครับเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนพระ เหมือนพระ กำแพงกำแพงทุเศรษฐีเม็ดขนุนนะครับก็ลักษณะเดียวกันครับ ก็จะมี คราบความเก่านะครับแล้วก็ คราบสีน้ำตาลนะครับซูมใกล้ๆก็จะเห็นนะครับสีน้ำตาลเป็นเป็นลักษณะเป็นยางไม้แห้งนะครับที่ที่เกาะติดกับผิวพระนะครับเป็น พระมีมีอายุ หกเจ็ดร้อยปีก็ก็จะมีความแกร่งนะครับเป็นเป็นเนื้อดินเผา นะเป็นเป็นพระเนื้อดินเผา ซึ่งซึ่งแกร่งแกร่งมากนะครับก็ ก็ก็ ก็จะมีความมันนะครับ มันวาวนะครับถ้าถ้าได้ สัมผัสถูกผิวถูกเหงื่อ ยิ่งพระที่ ได้ใช้งานนะครับถูกเหงื่อถูกการสัมผัสบ่อยๆก็จะมีความมันวาวขึ้นมาสวยงามนะครับก็ ก็จะ ก็จะเห็นเป็น เป็น ปรากฏลาย นิ้วมือนะครับด้านหลังนะครับก็ ก็จะ ซูมให้ดูนะครับก็จะมีคราบ เม็ด เล็กๆนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น มวลมวลสารที่ ที่ ที่ใช้ทำพระ พิมพ์นี้นะครับอันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งองค์นี้จะมีเม็ด เม็ดหินนะครับ เม็ดมวลสารนะครับสีขาวที่ติดอยู่ไหล่ซ้ายขององค์พระนะครับก็ ก็ก็แต่ละองค์ก็จะมี พุทธลักษณะนะครับก็ จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานสองชั้นนะครับแล้วก็ นั่งนั่งปางมารวิชัยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเม็ดมะเขือนะครับก็จะมีคราบกรุสีขาวบ้างอะไรนี่ครับผมก็ก็จะเป็นการใช้ปูนขาวโรยนะครับเพื่อเพื่อรักษา เพื่อรักษา สภาพพระไม่ให้แมลงมากัดแทะได้นะครับนี่ก็ อยู่เส้นฐานนะครับเส้นแซมที่ฐานนะครับ ก็จะพลิ้วเป็นธรรมชาตินะครับก็จะมี ถ้าถ้าเป็นพระ ถ้าทำทำมาใหม่ก็จะทำไม่ได้ แบบนี้นะครับก็ ก็ตอนนี้ก็ ความเก่านี้ก็ จะหลอกกันไม่ได้นะครับดูความเก่า ดูความเก่าออก ตัวนี้ใช้ สามารถดูเป็นเป็นตัว ตัว เป็นถ้าถ้าดูพระ สกุล กำแพงทุ่งเศรษฐีนี่เป็นนะครับก็จะดูสามารถดูพระ แตกขยายสาขาไปได้ได้อีกเยอะนะครับเพราะว่าเราเราเรียนรู้ความ ความเก่า การ การยุบย่น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทำตามธรรมชาติของของกาลเวลาที่ผ่านไปหลายๆร้อยปีนะครับก็เราจะ สามารถ ดูความเก่าได้นะครับ การที่ การที่ดู ความเก่าได้เราก็จะ สามารถแยกแยะความ ความ แท้พระแท้ได้นะครับ บางทีก็อาจจะไม่ต้อง ส่องกล้องเราก็สามารถ แยกแยะได้เลยนะครับถ้าเรามีความชำนาญ ในการดูพระพระเก่านะครับ ก็จะ ก็ต้องดูให้ชินตานะครับ นี่นี่ด้านหลังนะครับ องค์นี้จะจะแตกข้างบนนะครับแตกข้างบน ก็บินบินนะครับได้มาได้มาแบบนี้นะครับ ก็ ก็ ก็เป็นความโชคดีนะครับที่เราได้ได้เห็นข้างใน ให้ให้เห็นข้างในนะครับว่าว่าพระ ภายในองค์พระเป็นเป็นลักษณะยังไงนะครับก็ก็มีความแกร่งนะครับ อ่านี่ครับก็ออกเขียว นะครับมีลาดำลาขาวขึ้นนะครับ ก็ ดูง่ายครับดูง่ายถ้าถ้าเรา หมั่นศึกษา ดักศึกษาหาความรู้พระเก่านะครับก็เราก็จะมีความเชี่ยวชาญ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะมันวาวนะครับ มันวาว พระองค์นี้ ใครได้ครอบครองก็ถือว่ามีบุญวาสนานะครับที่ที่ได้ที่ได้ครอบครองพระแท้นะครับเป็น พุทธคุณก็มียิ่งหย่อนไปกว่าพระทุ่งเศรษฐี เช่นเดียวกันกับเม็ดขนุน พระลีลาเม็ดขนุน ซุ้มกรอต่างๆนะครับก็ก็ไม่ไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับก็ ก็ ก็วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับก็ สวัสดีครับ